ออร์แกเนลล์ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมและการสังเคราะห์โปรตีน วัตถุประสงค์ของวิดีโอตอนนี้เพื่อให้ผู้เรียนสามารถอธิบายถึงออร์แกเนลล์ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการสังเคราะห์โปรตีน รวมทั้งสามารถอธิบายถึงออร์แกเนลล์ที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์โปรตีนภายในเซลล์ได้ ออร์แกเนลล์ที่เกี่ยวข้องในการควบคุมการสังเคราะห์โปรตีน การสังเคราะห์โปรตีนเป็นกิจกรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งของเซลล์ เนื่องจากโปรตีนแต่ละชนิดมีหน้าที่เฉพาะตัว โปรตีนบางชนิดทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา โปรตีนบางกลุ่มทำหน้าที่เป็นโครงสร้างของเซลล์ การสังเคราะห์โปรตีนให้เป็นไปตามความต้องการของเซลล์ ทั้งในแง่ชนิดและปริมาณที่เหมาะสม จึงเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตของเซลล์ นอกจากนี้ โปรตีนที่สังเคราะห์ขึ้นต้องสามารถทำงานได้อย่างถูกต้อง ไม่เช่นนั้นแล้ว เซลล์ก็อาจไม่สามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ ออร์แกเนลล์ที่มีส่วนสำคัญในการควบคุมการสังเคราะห์โปรตีนภายในเซลล์ ชนิดยูคาริโอติกเซลล์คือ นิวเคลียสนั่นเอง องค์ประกอบอื่น ๆ ที่จำเป็นต่อการสังเคราะห์โปรตีนภายในเซลล์ คือ ไรโบโซม และโมเลกุลของ RNA ชนิด tRNA และ mRNA นิวเคลียส นิวเคลียสเป็นออร์แกเนลล์ขนาดใหญ่ภายในเซลล์ ภายในประกอบด้วยสารพันธุกรรม หรือ DNA ซึ่งถูกห่อหุ้มอยู่ด้วยเยื่อหุ้มที่เรียกว่า เยื่อหุ้มนิวเคลียส เยื่อหุ้มนิวเคลียสมีลักษณะเป็นเยื่อหุ้มสองชั้น และมีรูผ่านเยื่อหุ้มทั้งสองชั้น กระจายอยู่รอบๆเยื่อหุ้ม โปรตีนและกรดนิวคลีอิกชนิด RNA สามารถผ่านเข้าออกระหว่างไซโทพลาซึมและนิวเคลียสได้ DNA ที่อยู่ในนิวเคลียสซึ่งประกอบด้วยนิวคลีโอไทด์ทั้ง 4 ชนิดต่อกันเป็นสายยาว จะเป็นตัวควบคุมการสังเคราะห์โปรตีนภายในเซลล์ ทั้งในแง่ของการควบคุมชนิดและปริมาณของโปรตีน ตลอดจนลำดับของกรดอะมิโนในสายโปรตีนแต่ละสายที่เซลล์จะสร้างขึ้น โดยผ่านลำดับของเบสในโมเลกุลของนิวคลีโอไทด์ที่เป็นองค์ประกอบของ DNA และลำดับของเบสเหล่านี้เองคือสิ่งที่เราเรียกว่า รหัสทางพันธุกรรม หรือ Genetic Code การถอดรหัสหรือ transcription เราเรียกลำดับของนิวคลีโอไทด์ที่มีบทบาทในการสังเคราะห์โปรตีนว่า ยีน ยีนมักมีกลไกในการควบคุมให้มีการสร้างผลิตภัณฑ์ในปริมาณที่เหมาะสม ไม่มากหรือน้อยเกินไปต่อการดำรงชีวิตของเซลล์ในขณะนั้น เนื่องจากโมเลกุลของ DNA มีขนาดใหญ่อยู่ในนิวเคลียส ขั้นตอนแรกของการสังเคราะห์โปรตีน คือ การใช้ลำดับของเบสบนสาย DNA ในการสร้างโมเลกุลของกรดนิวคลีอิกชนิด RNA ที่เรียกว่า mRNA เราเรียกขั้นตอนนี้ว่าการถอดรหัสหรือ transcription ลำดับเบสของสาย DNA จะเป็นตัวกำหนดลำดับเบสของโมเลกุล mRNA ที่สร้างขึ้น ด้วยวิธีนี้ รหัสทางพันธุกรรมของสาย DNA จึงถูกถ่ายทอดไปกับโมเลกุลของ mRNA ได้ แม้ว่าสาย DNA อาจมียีนอยู่นับหมื่นยีน แต่อาจมียีนจำนวนไม่กี่พันยีนเท่านั้น ที่จะถูกถอดรหัสออกมาในรูปของ mRNA ในขณะใดขณะหนึ่ง mRNA ที่ถูกสร้างขึ้นมีขนาดเล็กกว่า DNA มาก และสามารถผ่านรูของเยื่อหุ้มนิวเคลียสออกมาในไซโทพลาซึมได้ การแปลรหัสของยีน หรือ translation mRNA ที่ออกมาจากนิวเคลียสจะถูกจับโดยส่วนย่อยของไรโบโซมที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในไซโทพลาซึม โมเลกุลที่ทำหน้าที่นำกรดอะมิโนมาใช้ในการสังเคราะห์สายโปรตีน คือ tRNA tRNA แต่ละโมเลกุลจะใช้ลำดับเบส 3 ตัวในตำแหน่งจำเพาะของโมเลกุล เพื่อสร้างพันธะไฮโดรเจน กับลำดับเบส 3 ตัวของ mRNA เบส 3 ตัวบนสายของ mRNA เรียกว่าโคดอน ในขณะที่เบส 3 ตัวบนสายของ tRNA เรียกว่าแอนตี้โคดอน ลำดับของแอนตี้โคดอนของโมเลกุล tRNA จะเป็นตัวกำหนดกรดอะมิโนที่เข้ามาต่อกันเข้าเป็นสายโปรตีน เช่น แอนตี้โคดอนที่สามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนกับโคดอนที่มีลำดับเบสเป็น AUG จะนำกรดอะมิโนชนิดเมไทโอนีนเข้าเกาะกับสาย mRNA หลังจากนั้นหน่วยย่อยของไรโบโซมก็จะมาเกาะกับสาย mRNA และหน่วยย่อยของไรโบโซม tRNA ตัวใหม่ที่สามารถจับกับเบส 3 ตัวถัดไปบนสาย mRNA ก็จะนำกรดอะมิโนตัวถัดไปมาสร้างพันธะกับกรดอะมิโนที่มีอยู่แล้วเพื่อต่อสายโปรตีนให้ยาวขึ้น จะเห็นว่าลำดับเบสบนสายของ mRNA จะเป็นตัวกำหนดลำดับกรดอะมิโนบนสายของโปรตีนที่สร้างขึ้น กระบวนการสังเคราะห์สายโปรตีนจากการสร้างพันธะระหว่างกรดอะมิโนนี้เราเรียกว่าการแปลรหัสหรือ translation ขั้นตอนนี้จะดำเนินต่อไปจนได้สายโปรตีนตามต้องการ ไรโบโซมและ tRNA ทั้งไรโบโซมและ tRNA ที่มีบทบาทสำคัญในการสังเคราะห์โปรตีนนั้นถูกสร้างขึ้นจากยีนภายในนิวเคลียสนั่นเอง โครงสร้างของไรโบโซมประกอบขึ้นจากกลุ่มของ RNA ชนิด rRNA และโปรตีนหลายชนิด rRNA หลายชนิดจะถูกสังเคราะห์ขึ้นด้วยการถอดรหัสยีนที่อยู่ในนิวเคลียส โปรตีนที่เป็นองค์ประกอบของไรโบโซมจะถูกสังเคราะห์ขึ้นในไซโทพลาซึมก่อนส่งเข้าในนิวเคลียสเพื่อรวมตัวกับ rRNA กลายเป็นส่วนประกอบย่อยๆของไรโบโซม ส่วนประกอบเหล่านี้จะถูกส่งออกมานอกนิวเคลียสก่อนที่จะรวมตัวกันเป็นไรโบโซมในไซโทพลาซึม ส่วน tRNA นั้นถูกสร้างขึ้นจากการถอดรหัสของยีนในโมเลกุลของ DNA ก่อนที่จะถูกส่งออกมานอกนิวเคลียส ออร์แกเนลอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์โปรตีน ไมโทคอนเดรีย และคลอโรพลาสต์เป็นออร์แกเนลที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์โปรตีนโดยตรง เนื่องจากเป็นออร์แกเนลที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง ATP เพื่อเป็นแหล่งพลังงานในการสังเคราะห์โปรตีน นอกจากนี้ ไมโทคอนเดรียและคลอโรพลาสต์ยังเป็นออร์แกเนลที่มี DNA อยู่ภายใน จึงสามารถสังเคราะห์โปรตีนบางชนิดภายในตัวเอง โปรตีนที่สังเคราะห์ขึ้นในไมโทคอนเดรียเป็นโปรตีนพิเศษ มีหน้าที่เกี่ยวกับกระบวนการหายใจระดับเซลล์ภายในไมโทคอนเดรีย ส่วนโปรตีนที่สังเคราะห์ขึ้นในคลอโรพลาสต์เป็นโปรตีนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการสังเคราะห์แสงนั่นเอง หน้าที่ของโปรตีนภายในเซลล์ โปรตีนที่สังเคราะห์ขึ้นภายในเซลล์มีความสำคัญในการทำหน้าที่หลายแบบที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเซลล์ โปรตีนบางชนิดทำหน้าที่เป็นโครงสร้างของเซลล์ เช่น ไซโทสเกเลตันชนิดต่างๆ หรือโปรตีนที่เยื่อหุ้ม หรือโปรตีนที่เป็นโครงสร้างของไรโบโซม โปรตีนจำนวนมากทำหน้าที่ในการเร่งปฏิกิริยาเคมีในไซโทพลาซึม หรือถูกส่งเข้าไปในออร์แกเนล เช่น ไมโทคอนเดรีย หรือคลอโรพลาสต์ เพื่อทำหน้าที่เป็นโครงสร้างของออร์แกเนล หรือเร่งปฏิกิริยาเฉพาะอย่าง จะเห็นได้ว่า นิวเคลียส ไมโทคอนเดรีย คลอโรพลาสต์ มีบทบาทสำคัญต่อการสังเคราะห์โปรตีนภายในเซลล์ การทำงานของออร์แกเนลเหล่านี้จึงจำเป็นต่อการดำรงอยู่ของเซลล์อย่างยิ่ง คำที่ควรทราบ นิวเคลียส ไมโทคอนเดรีย คลอโรพลาสต์ ไรโบโซม mRNA rRNA tRNA